วิดีโอด้วยวิดีโอด้วยวิดีโอด้วย
เดี๋ยวพี่ถ่ายภาพนิ่งนิดนึงแล้วก็วิดีโอใส่ครับ
แต่ที่คิ้วซ้ายครับแผลใหญ่
โอเค
พ่อครับเป็นยังไงบ้างครับเกมวันนี้
ก็ ผมมั่นใจมาจากบ้านเลย
เราละเอียดกว่าเนาะ ใช่ไหมครับ แล้วตอนแรกแก้มายังไงบ้างครับเจอกับ เขาก็ฝีมือตีนซ้ายอะไรเงี้ย
แบบเราเจอมวยซ้ายมาตลอดเราไม่แพ้มวยซ้าย
อ๋อไม่ ธรรมชาติไม่แพ้มวยซ้ายอยู่แล้ว
พ่อจังหวะยกไหนที่กังวลหรือว่าหนักใจ
ไม่
ไม่มีเลยใช่ไหม
ครับ
จังหวะที่น้องแตกนี่ตอนนั้น
ไม่หนักใจ
ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ ครับผมตอนนี้ชนะมาต่อเนื่องกี่ครั้งแล้วครับ
อะไรนะ
ชนะต่อเนื่องกี่ครั้งแล้ว
9 ครั้งแพ้1 ครั้งครับ
ฮะ9 ครั้งแพ้ 1 ครั้ง
9 ครั้งหลังแพ้ไฟเดียว
ครับ
คนที่แพ้มาไฟที่แพ้ก็ไม่น่าแพ้
ใช่ครับ
ก็คือเพชรมงคล
วันนั้นก็เป็นต่อเยอะ
ได้ล้วงท้องด้วยอยากจะแก้มือเพชรมงคลไหม
ครับ ได้แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
อ่าฮะตอนนี้พิกัดที่ชอบเท่าไหร่ครับ
16 17 18ครับ
16 17 18อ้าวน้องเป็นไงบ้าง
ครับ
ครับก็เต็มที่ครับ
ผู้ชกเป็นไงบ้างน้องวันนี้
ก็เขามาดีเหมือนกันครับ
เราคิดว่าเราได้ตรงไหน
ก็ หมัดครับ
หมัดนะ ยกไหนที่ว่าเรากังวล
ยกที่แตกครับ
เรายกแตกใช่ไหมตอนนั้นรู้เลยใช่ไหมว่าแตก ช่วงที่แตกเนี่ยเราไปแก้เกมยังไง
ก็ ป้องกันตัวเยอะครับการไม่ตกครับ
อ๋อคือต้องพยายามการสอกเขาใช่ไหม
ครับต้องป้องกันศอกเขาครับ
ตอนนี้ทำสำเร็จแล้วนะ
ครับ
เก้า
อาชีพได้เลยครับ
อาชีพเท่าไหร่ครับ
ก็
50,000ใช่ไหม
ครับน่าจะเหมือนครับ
จากเสี่ยแบงค์เนาะ
ครับ
เห็นพ่อบอกว่า สถิติการชกเนี่ย
ถ่ายไม่ได้แผลมันแตกเดี๋ยว YouTube มันแบน <laughs> พ่อ
เพชรมงคล
วันนั้นเพชรมงคลเนี่ย เราเป็นรองมาตลอด
ใช่
แล้วไม่ได้ล้วงท้องยก สี่ป่ะ
ยกสี่ก็มีอาการเรา
แต่เราไม่ผ่านที่จริงเราน่า
ครับ
ถ้าอีกไฟต์หนึ่งก็ดี
ได้
ถ้าอีกไฟต์หนึ่งพิกัดเท่าไหร่ครับ
ก็17 18เนี่ย
17 18ได้หมดนะ
เผื่อเขาทำไม่ได้มั้ง ก็เวท
ครับ9ไฟต์หลังแพ้ไฟต์เดียว
ครับ
แล้วอีกคนนึงอะ
10 ไฟแพ้ไฟเดียวครับ
10ไฟต์แพ้ไฟต์เดียวเพิ่งเป็นแชมป์ไปด้วย
ครับ
ที่ชนะเจ้าดินเนอร์ทอง ใช่ไหมครับขอบคุณครับ